ครับสวัสดี มื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีการ เพาะหนอนนกหรือว่าเลี้ยงหนอนนก เนาะครับ ก็บ่อยากเสียเวลาหยังหลายก็เริ่มเลย สิ เฮ็ด พอเป็นแนวทางให้ พี่ให้น้อง คนเลี้ยงนกนำกัน ได้ความรู้เพิ่มเติม เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกกล่องนี้ผมก็เจาะไว้แล้วครับ ใส่กล่องใบละ15 บาทนี่ครับเจาะรูไว้2แถว เจาะรูไว้2แถวเพื่อเป็นที่ระบายอากาศ ครับ อันนี้ก็หนอนครับหนอนนี่หนอนนก กล่องใบนี้เราก็หาซื้อตามตลาดนัดได้ทั่วๆไป ใบละ15 บาทลงทุนบ่หลาย อันดับแรกเราก็ ตักหนอนนกเลยครับนี่ พอประมาณ ใส่พอประมาณ ใส่หลายเกินไปมันก็สิแน่นครับ ใส่พอประมาณ ก็วางไว้ อันนี้ หัวอาหารลูกไก่ครับผม หัวอาหารลูกไก่หัวอาหารไก่น้อยทั่วๆไปตามตลาดบ้านเฮานี่แหละโลละ20 บาท อันนี้ผมซื้อมา3โล ขั้นตอนต่อมาเฮาก็ อันหัวอาหารชุดนี้จะเป็นหัวอาหารเลี้ยงเพิ่น เลี้ยงหนอนนกเฮาก็เทลงไปครับเทใส่พอปริมาณพอดี เคลียร์ๆจักหน่อย จากนั้นก็ฉีดน้ำครับฉีดน้ำ อันนี้บังน้ำทั่วๆไป บังน้ำรีดผ้าของเมียรักมากมื้อนี้ ฉีดพ่มพอฉีดพ่มจักหน่อย อย่าให้เปียกเกินไปเพราะว่าถ้าเปียกเกินไปมันสิขึ้นเชื้อรา จากนั้นก็ปิดฝาครับผม ปิดฝาตลับ ครับกล่องแรกผ่านไป กล่องที่2เราก็เฮ็ดคือเก่า วิธีการเลี้ยง หนอนนกหรือว่าเพาะหนอนนก เพื่อว่าเราสิบ่ได้สั่งซื้อดูๆ ตักพอประมาณคือเก่าแหละครับผม เทหนอนลงไป ให้ประมาณเต็มก้น กล่องเรานี่แหละ จากนั้นก็ตักหัวอาหารครับผม หัวอาหารลูกไก่คือเก่า โรยลงไป เพื่อสิเป็นอาหารของหนอน ฉีดน้ำพอประมาณครับ ครับ ปิดฝา กล่องที่สอง วิธีการเลี้ยงก็บ่ได้ยากบ่ได้มากมายหยังขั้นตอนหลายขั้นตอนดอก แต่ถ้ามีต้นทุน มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหนอนมาเราก็เฮ็ดได้เลย ครับใส่หนอนลงไปแล้วก็ตักหัวอาหารคือเก่า ใส่หัวอาหารแล้วก็ปิดฝาไว้ คือเก่า ครับกล่องพลาสติก จอสีจอหุ้มเป็นลักษณะนี้ครับ เพื่อระบายอากาศ ตักหนอนมากับห้วย เอาหนอนลงไป ตักหัวอาหารที่เก่าแล้วครับผมห้วยลง ฉีดน้ำครับ ฉีดพอประมาณฉีดหลายก็บ่ได้เพราะว่า หัวอาหารลูกไก่มันสิขึ้นเชื้อรา เราก็ฉีดพอประมาณพอให้หนอนได้มาดูดมาเลียกินใน โตของหัวอาหารลูกไก่ กล่องนี้ผมเลี้ยงไว้มาแต่ก่อนแล้วครับนี่ ถ้าเริ่มสิออกลูกออกเต้าเริ่มที่สิ ลอกคราบ เพื่อการเจริญเติบโต เราก็เติมหัวอาหารไปครับ เติมหัวอาหาร ที่แน่ๆคืออย่าลืมฉีดน้ำครับ น้ำนี่ ตามที่ผมเคยเลี้ยงมานี่ก็ประมาณ บ่จำเป็นต้องฉีดมื้อต่อมื้อ สองมื้อต่อครั้งก็ได้ แต่ว่าเวลาเรา ไปเก็บหนอน ในเมื่อเราแพ็คใส่กล่อง ขยายพันธุ์เรียบร้อยแล้วเวลาเราสิเก็บเราก็หาไว้ในที่ที่ปลอดภัยเช่นโต๊ะ หรือว่า ใช้ถ้วยหรือว่าใช้แก้วน้ำมารอง ขาโต๊ะก็ได้เพื่อว่าบ่ให้ พวก จิ้งจกพวกมดซึ่งเป็นศัตรู ของหนอน ได้มาทำลาย ได้มารบกวน หนอนที่เราเลี้ยงไว้ ถ้าเลี้ยงดีๆก็เป็นอาชีพนะครับตัวนี้ อุปกรณ์บ่มีหยังหลายก็แค่กล่อง ตามตลาดทั่วไป ในฉีดน้ำทั่วไป แล้วก็ หนอนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถ้าเราบ่มีเราก็ โทรหาสั่งหาจากคนที่เพิ่นมีแล้วเราก็จั่งมาทำการ ขยายพันธุ์ต่อไป ขั้นตอนบ่มีหยังมากมายแต่ว่าศัตรูที่สำคัญก็คือ มด กับจิ้งจกหรือขี้เกียจของเราน่ะ ระวังให้ดี เอาน้ำใส่ขาโต๊ะ คือจิ้งจกนี่กับมดนี่บ่สามารถสิมาทางอากาศได้ มีแต่ไต่ขึ้นขาโต๊ะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง เอาแก้วหรือเอาหยังรองขาโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำใส่หยังไว้เพื่อป้องกันบ่ให้ มันไต่ขึ้นมา กัดหรือว่ามาทำลายหนอนที่เราเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้อีกบ่โดนครับ เนี่ยประมาณ 5-6 มื้อ เพิ่นก็สิ เข้าด้วงเข้าเป็นดักแด้ ฮอดมื้อนั้นแล้วจั่งสิ พอดีเป็นดักแด้แล้วก็ฮอดมื้อนั้นก็จั่งสิมาทำการคัดแยกออกระหว่างดักแด้กับตัวหนอน อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมก็สิลงคลิปให้เบิ่ง ในช่วงต่อไปในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ